โอ๊ย เลิกเรียนแล้ว ดูสิคะทุกคนยายสมศรีอ่ะเอาสีมาไม่ใช้อ่ะแล้วก็ไม่เรียงตามสีให้ด้วยโอ้ แล้วนี่ยังไงเนี่ยใครมันยืมของเราไปเยอะแยะเลิกเรียนแบบนี้แล้วจะมาคืนไหมก็ไม่รู้
ขี้บ่นอีกแล้วยายปรางอะ
เฮ้ยใครนินทา
หุยแกนางได้ยินแล้วว่า อ๋อใช่นางได้ยินแล้วว่าแต่คิดว่าเป็นนักเรียนอันดับหนึ่งเราจะเล่นเกมแบบที่เราเล่นได้เหรอฮะฝันไปเถอะยีนั่นเนี่ยก็ดีแค่เรียนเท่านั้นแหละ
แหม แหน่เกมอะไรนักเรียนอันดับหนึ่งอย่างฉันเนี่ยนะจะเล่นไม่ได้นี่ดูสิ อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของsoomnyviviiนะคะและวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Brain Test นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้นะคะนักเรียนลำดับหนึ่งแบบปางเนี่ยนะคะก็จะลองมาฝึกสมองดูค่ะว่ารอยเราที่ยังมีอยู่ไหมไออันเนี้ยหลังเลิกเรียนเนาะเพื่อนในห้องก็เมาแล้วยายสมศรีก็เมาแล้วว่าเฮ้ยนักเรียนอันดับหนึ่งจะเล่นได้หรอมาเดี๋ยวนักเรียนอันดับหนึ่งจะเล่นให้ดู เวลาเลิกเรียนแบบเนี้ยอากาศกำลังดีค่ะเรามาลอง sample ข้อแรกกันดูแล้วกัน เลเวลที่1อะไรใหญ่ที่สุด อะสิงโตไหม เฮ้ยง่ายเกินจะทำให้ดอกไม้บานได้ไงนะฝนนะฝนอ๋อเมฆ และนี่ก็คือวิธีการทำให้ดอกไม้บานนะคะทุกคน ง่ายไปปะแก โอเคค่ะมาที่ข้อ3อย่างต่อเนื่องนะคะนักเรียนลำดับหนึ่งอย่างปรางเนี่ยก็คงจะนำช้างเข้าตู้เย็นได้อย่างแน่นอนค่ะเริ่มแรกก็เอาช้างใหญ่ใส่เข้าไป <laughs> ช้างเกมนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีวิธีการเล่นหลายแบบฉะนั้นช้างเหรอ ช้างใส่ตู้เย็น ยังไงอะ อุ๊ยเปิดละ อะ เอาแค่นี้ อ๋อย IQ 8,000 ล้านอย่างปานี้ก็คงแบบ ง่ายง่ายเกินยายสมศรีที่พูดมั่วนะเอาจริงๆอะมาบอกว่าหุยนักเรียนอันดับหนึ่งฉันจะเล่นไม่ได้ สิ่งใดที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด พระอาทิตย์ปะแก อ๋อไม่ใช่หรอ ก้อนเมฆปะแกใกล้หรอเราหรอมากหรอ หรือว่าอะ อ๋อ พระจันทร์อยู่ใกล้คำว่าเราจำไว้ว่าทุกๆอย่างเป็นส่วนหนึ่งของคำถาม โอ้อันนี้ก็โอเคนะวันนี้เนี่ยเอาเป็น sample สัก50ด่านหรือยังไงก็แล้วแต่เนาะทุกคนคือ มันง่ายเกินอ่ะเรามีพิซซ่ากี่ชิ้นกันนะเอ้ามองจากตรงนี้ก็รู้ป่ะว่า5ชิ้นน่ะ เฮ้ย ทำไมอ่ะอ๋อนางซ่อนทุกคน เดี๋ยวซ่อนแบบนี้ไม่ได้นะแก โอเคนับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชิ้นค่ะ easy มากฉันเพิ่งวิ่งนำคนที่2ไปตอนนี้ฉันได้ที่เท่าไหร่ ก็ต้องที่2ปะ ฮะ ขอยากกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ เอาละค่ะเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อปลดล็อกลูกศรชี้ไปทางไหนทางขวางั้นพี่ปางต้อง นี่ไงคะ เราก็เลื่อนไปทางซ้ายเลยจากนั้นนะคะเราจะให้อาหารเจ้าเหมียวเร็วมันหิวแล้ว หิวแล้วเหรออ่ะอุ๊ย อุ๊ยเอาลงมาไม่ได้เอาขึ้นไปได้ปะ ให้อาหารเจ้าเหมียวเร็วอ่ะเหมียวอุ๊ย <laughs> คำว่าแมวก็เป็นแมวเหมือนกันโอเค อุ๊ยค่อนข้างมีเหลี่ยมนะเอาจริงๆอะ ระหว่างนี้ขอปัดแก้มอีกสักนิดนึงแล้วกัน มันไม่แดงเลยอะ ลูกบอลสีเขียวอยู่ไหน สีเขียวเหรอตรงนี้พี่ปางเห็นแต่สีแดงกับสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะคะ ถ้าเอามันอ๋อ ต้องเอาสีไปผสมกันสีน้ำเงินบวกสีเหลืองเท่ากับสีเขียวโอ้อันนี้ก็คือมีความรู้นะก็ความรู้รอบตัวทั่วไป รูปนี้มีอะไรผิดปกติ ไม่นี่ไม่มีอะไรผิดปกติเลยทุกคนดูสบายดีทุกคนดูอยู่ในงานปาร์ตี้ธรรมดาหรือว่า ทำไมอะอะไรผิดปกติอะไม่เข้าใจเฮ้ยอันนี้ยาก ไม่นี่ไม่มีอะไรผิดเลยอะ ดูที่มือของเขาให้ดีๆนะจ๊ะ มือของเขา อ๋อนี่ไง ผู้ชายคนนี้มี6นิ้วทุกคนคนบ้าอะไรจะมี6นิ้วเกมนี้นะนอกจากที่เราจะต้องแบบ ช่างสังเกตแล้วมีความรู้รอบตัวแล้วเรายังต้องมีความกวนตีนนิดๆด้วยนะทุกคนถ้าเราไม่มีความกวนตีนเนี่ยไม่น่าจะผ่านไปได้นะ เดือนอะไรยาวที่สุด กุมภาพันธ์ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่านับจากวันเนี่ย มันน่าจะไม่ง่ายขนาดนั้น ใช่ไหมมันดูเป็นยาวที่สุด ตัวอักษรเยอะที่สุด จับแอปเปิลที่กำลังหล่น5ลูก อันนี้คือลอย1 2อันนี้ลอย3 4 5โอ้ easy ทอมจะต้องกระโดดข้ามฟากไปให้ได้โดดลูก อุ้ย มันไม่ถึงเว้ยทุกคนไอ้ทอมโดดไม่ถึง ทำยังไง กระโดดข้ามฟากเหรอข้ามฟากไปให้ได้ ทอมนายลองแบบ ดาวน์โหลดถอยหลังไหม ไม่ได้หรอเฮ้ยยากอะแอบใช้ได้ปะ ลองกินเห็ดนั่นดูสิ โอเคเห็ดเอาทอมเอา โอ๊ยนางกินเห็ดแล้วนางก็ตัวใหญ่ขึ้นทุกคนโอเค ค่อนข้างที่จะมีจินตนาการ แล้วข้อ20ก็มาถึงนะคะแกะดำอยู่ที่ไหนแกะดำอยู่ที่นี่ แกะดำ อยู่ที่ไหนนี่ไง อยู่ที่นี่ค่ะ อ่ะอยู่ที่นี่ค่ะสีดำนะคะเอาสีดำไปย้อมเลยค่ะ ก็คือ20ข้อในเวลาอันรวดเร็วนะคะทุกคนฉันบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยฉันกำลังเพลิดเพลินเป็นอย่างสูงนะ เอาล่ะผู้ที่ไม่ได้รับเชิญเข้าในปาร์ตี้น้องแมว เฮ้ยพี่ก็เห็นแต่แมวปะหรือมันจะมีหมา หรือว่านี่ไง มีหนูแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ช่วยด้วยค่ะ เจ้าทอมต้องช่วยแล้วล่ะ เอาก้อนหินปาอี ถังขยะใส่ ช่วยยังไงก่อน มีดฝนตกสืดอ๋อ เอาฟ้าผ่าไปเลยสิคะเข้าใจแล้วได้รับโทษสะสมแล้วโอเคก็คือคนที่ไม่รักดี ก็จะโดนฟ้าผ่าจงจับหนู เอ้าไม่ได้นี่ฉันรู้ละ นี่ ฮึบ โป๊ะอาดา ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินเข้าไปในเขาวงกตเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราแบบจีเนียสมากกว่านั้น เอาเลยค่ะตอนนี้นะคะเจ้าทอมหิวอีกแล้วช่วยด้วยค่ะทุกคน ก็กินสิจ๊ะ เอาไปต้มเหรอจ๊ะนี่ อะ ทอม มีข้าวทำไมไม่กิน แล้วจะไปกินหนูทำไม ลองทำให้พวกเขาตกหลุมรักดู ก็คือแต่งงานไปเลย อะไรอะ แค่นี้หรอ อ๋อมันเป็นรักแรกพบคือเราไม่ต้องทำอะไรคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามนะคะทุกคนคนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยเขาก็รักกันนะคะ เราเลิกของฉันกับ ผู้ชายห้องสามอ่ะแก มันจะแบบนี้ได้ปะวะ ทอยลูกเต๋าออกมาได้แย่จังช่วยทีสิพี่ว่ามันต้องเหลี่ยมใช่พี่ปะมันต้องแบบเขย่าหรอ ฮึบ นั่นแน่ ได้ออกมาแล้วนะคะเป็น12ค่ะทุกคนคุณเลิศว้าวเธอที่โชคดีจังเปล่าหรอกจ้าสลาดเอาละค่ะลองคลิกที่ลูกวัวพี่ไม่เห็นลูกวัวเลยนอกจากคำว่าลูกวัวเอาไม่ได้นี่แม่วัวอ๋อจงสุบกันก่อน ความรักทำให้เกิดมาเป็นลูกวัว <laughs> โอเคเข้าใจ get I get I get นะแมวตัวไหนอยู่ขวา ตัวนี้ปะ ไม่ใช่ ตัวนี้ปะ ไม่ใช่ แล้วตัวนี้ปะไม่ใช่ขยับได้ไหม อ๋อ เราต้องเลื่อนนี่ไงจ้าแมวที่อยู่ที่ขวาเอาละค่ะแล้วตอนนี้28ด่านผ่านไปอย่างน่าใจหายมองหาความแตกต่างระหว่างสองภาพนี้ แกฉันไม่เห็นความแตกต่างอะไรเลยเว้ย อ๋อจริงเหรอ ก็เหมือนมันเป๊ะเลย เอออันนี้แปลกอันนี้ดีในรู มีรูในเสื้อตัวนี้ทั้งหมดกี่รูแขนละ1คอแล้ว2แขนอีก3ข้างล่างอีก4อันเนี้ย5 6และมันทะลุไปข้างหลัง7 8เชื่อดิว่ามันต้องมี8เลิศ ฉันฉลาดมากฮอยคือเลิศคือแจ่มฉันเล่นเกมแบบโหยเยี่ยมมากเลยแก
นี่นักเรียนกลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวจะกลับไปทันรถไฟเที่ยวสุดท้ายนะ
หุยคุณครูมาแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวปางกลับบ้านเดี๋ยวนี้ละค่ะคุณครู หุยคุณครู นี่มากี่โมงแล้ววะแกฉันไม่มีนาฬิกาด้วยอะแกมีนาฬิกากันไหมอะตอนนี้กี่โมงแล้ววะถึงเวลากลับบ้านแล้วสินะโอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของsoomnyviviiและที่สำคัญนะคะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ปาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เนี่ยมัวแต่พูดมากไปได้แล้วเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน
ค่ะคุณครูไปแล้วค่ะไปแล้ว